สวัสดีค่ะ
อันนี้ไว้ที่งานครับ ใกล้หาขั้นแล้วครับพี่น้อง ถามมาก็ต้องถามหาฝนพี่น้อง
มันแรงบ่
ฝนมากสังเกตอะไรเนี่ย
เป็นได
เขาเปียก
โอ้ มันสิมาจากเลยติ
เออ
สังเกตเบิ่งว่ามันสิบ่บอกไผมันสิมาจากโลด
มา
ไอ้น้อมีหยุดไปทางไหนเนาะ
กันมาครับกันมา
ฮะ
ถ้ากันมันครับกันมา
หมานหยังล่ะอ้าย
มันเงินมันครับเนี่ย
โอ้ ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมานอยู่ล่ะ แต่ของจักสิไปเฮ็ดหยังจักสิหมานนำเพิ่น ถ่ายแต่คลิปอยู่นี่
มันท้ายคลิปเนี่ย
ถ่ายได้หลายก็ได้แล้วล่ะแต่ว่าผู้เบิ่งนี่แหล้ว ผู้เพิ่นเบิ่งอะ เพิ่นเบิ่งให้ก็สิหมานอยู่
อืมอืม
แหม เต้นน่ะ รถพี่หยุดคืออยู่ในค่ะแท้ เสร็จแล้วไปทางใดล่ะพี่หยุด
เอามาเลยยังไม่กำลังใจครับพี่น้องครับอยู่ที่บ้านน้องแท้ เมื่อเมื่อเมื่อ
พี่หยุดไปทางไหนคือไปนั่งอยู่นำรถทัวร์พุ่น
นั่งเฮ็ดอามตามนี่นะ
เออ ไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่หัน ไปยืนนั่นฟ้าขี้โพหยังอยู่หัน สิ สิหนีไปไสไปยืนค้ำเอวบ่เงี้ยมันสิหนีได้ติ
พวกให้ทั้งกินน้ำมันนี่ ตัวเราได้อะไรกิน
ได้แม่ดูกเจ้า
เอาแล้วมาเอาของเมื่อหรอบ่
ข้อยบ่เห็น
ไปว่าเมื่อแล้ว
บ่เห็นเล่าเลยเด้ เห็นมีดูกเลยบ่เห็น
ไปว่าเมื่อแล้ว โทรมาหาข่อยว่าสิมาเอาของ บางคนละเออเออมาเอาเดี๋ยวเจอกันมากับลูกสาว
เออ
ไปแล้ว โอ้บักเผาแม่นี่มาแก่ค่ะ
รถบ้านก็จอดอยู่พุ่นเนาะ ก็บ่เห็นแล้ว
เขาไปกระสอบคนเครื่องย่างล่างเนี่ย ไม่ใช่ล่ะอยู่อยู่ในรถ ก็ก้าวมาให้ผมว่า พอได้อยู่ได้กินน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไปหมอยเขาดีเด้อศาสตร์เจ้าน่ะเขาจองไว้น่ะ เปิดประตูรถจะได้บ่เหนียว
เปิดฟ้าข้างได้บ่ล่ะ งานน้องเสียเนี่ยพี่เอ้ย มีตั้งแต่เต้นอ้อมรถแล่นแต้น
มาทุกคนจะรถหนีไปได้ได้จะได้
สิมันหนีหยังจนปานนี้แล้ว เขากางเต็นท์หมดเหรอ นอกจากเพิ่นสิ หยับมานี่พ่อใหญ่เฮ้ย เฮ้ยหยุด
จอดรถบ่เป็นหยังดอกคน
นอกจากเจ้าสิหยับมานี่อีก
รถมันหยับไปบ่ได้มันล้มยังวะ
เจ้าสิไปไสบัดนี้ มันหมดหม้องไปแล้ว มีหม้องไปดอก เจ้าสิไปไส กางเต็นท์ลัดหมดแล้ว
แต่จอดอยู่ซื่อน่ะหมองนี่ว่าแก่นเขาเลยรถลงมันบนนี่มีแต่สิจำรอดตัวนี้
อันนั้นแล้วเจ้าสิไปไสซั่น หมดหม้องไปแล้วเดี๋ยวนี้
ผมมีสมือ เพื่อคิดตั้งเยอะแยะไม่คิดยากปะเนี่ย
ไม่ได้ว่าสิไปสิไปเจ้าสิไปไสซั่น
แต่ย่างอ้อมมึงอยู่เลยมึงมองไปสิเด้
นั่นตัว เจ้าสิไปไสซั่น
นั่นว่าให้รถหกล้อมานี่เลี้ยวลงนี่ปะนะเฮ็ดจังได๋สิเลี้ยวลงได้ซั่น
มันบ่แม่นรถปิกอัพเด้เจ้าบ่ว่า
ตั้งแต่คิดว่าก็ยังเป็นไปบ่ได้ซั่น
บ่แม่นรถปิกอัพเด้พอสิ ไปได้ หาเว้า
ปิกอัพก็เลี้ยวบ่ได้เลยปิกอัพก็เก่งมีแต่รถขมอดผู้ใดเด้ไปได้
เออมันก็มีแต่รถพยามอดนั่นล่ะไปได้ เขาเจ้าก็ย้านแต่บ่ได้คนเนาะ มีได้บอกให้เวทีหยับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง